สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับนะเข้าสู่ช่องขวัญหวานนะครับนะ เนื่องจากว่าเราได้ห่างหายไปนานนะครับนะก็ยุ่งๆเกี่ยวกับเขาเรียกว่าขายไม้อยู่นะครับนะก็ไม่มีเวลาทำคลิปนะฮะ สำหรับวันนี้เองผมก็จะมาอัปเดตแล้วกันเพื่อนๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับนะ วิธีการจัดการ ของการเลี้ยงน้ำของผมนะครับ นะครับนะการจัดการการเลี้ยงน้ำของผมทำอย่างไรนะครับนะเพื่อที่จะให้ลูกเขาเนี่ยดกนะครับนะดกแล้วก็ ไม้ก็ ต้นโตต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการยังไงเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมในคลิปได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนรับชมคลิปนะครับนะก็ฝากพี่เพื่อนๆด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ครับผม ก่อนจะพาไปชมนะครับนะสำหรับการเลี้ยงน้ำและอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาบอกสูตรปุ๋ยของเจ้า อะโลคาเซียนะครับนะหรือบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับนะครับผมใช้อะไรบ้างนะครับมาดูกันใกล้ๆครับเพื่อนๆนะครับ ของผมเนี่ยจะไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับมีใบก้ามปูหมักบ้างไม่หมักบ้างครับใส่แต่ที่สำคัญเลยห้ามลืมนะครับข้างบนนี้ผมใช้เป็นดิน7 ถุง 100นะครับข้างล่างก็ผมก็จะลอง เขาเรียกว่า กาบมะพร้าวสับ ง่ายๆอย่างเงี้ยครับไม่มีสูตรอะไรเลยครับดิน ไม่ต้องไป ใช้สูตรผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่นมั่วซั่วไปหมดนะครับ100 คนก็100 สูตรนะครับนะ ว่าปลูกไม้พวกนี้นี่ อยู่ที่การดูแลมากกว่านะครับดินสำคัญไหมก็สำคัญครับ ดินสำคัญครับแต่ เลี้ยงยังไงเขาก็เกิดครับถ้าเราดูแลดีนะฮะ ไม้ต้นนี้ก็ชำประมาณสัก2 อาทิตย์ได้แล้วฮะมาดูรากเขาจะมีเยอะขนาดไหน ไม้ตระกูลพวกอะโลคาเซียนะครับมาดูใกล้ๆฮะ เขาเรียกว่าจะมีรากที่ใหญ่นะครับนะรากที่ใหญ่แล้วก็ไอ้พวกนี้เป็น รากฝอยเขานะครับนะรากฝอยก็จะเล็กๆแต่รากไอ้เนี่ยเขาจะใหญ่นะครับแตกต่างจากพวกอะโลคาเซียนะครับอะโลคาเซียเวลาเราตัดจะเห็นรากจะไม่ใหญ่ใหญ่ๆสู้ไม่ได้นะครับนะประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะไม่เอาอะไรออกเลยครับ นะ ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ ผมจะได้เน้นแค่ระวัง เรื่องไอ้ หนอนกับแมลงแค่นั้นแหละครับ ว่าผมเอา ไอ้พวกบอนหูช้างเนี่ยไปลงไว้หลังบ้านนะครับ เละเลยครับไม่เหลือเลยครับหนอนเล่นกินเละเทะเลยฮะ นะนี่ก็จะเป็นต้นที่ผมปลูกนี่ก็จะมีบอนสีแกมมาด้วยนะเนี่ยดินบอนสีใช้ดินบอนสี ชำ ก็แค่นี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยว เนี่ยเห็นพูนๆอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวสักพักเขาก็จะยุบลงอย่างนี้ครับเพราะว่าผมหมักไม่นานนะครับผมหมักแค่อาทิตย์2อาทิตย์นะครับนะหมักพวกอันนี้ก็พร้อมปลูกเลยครับ ผมก็จะเพิ่ม เดี๋ยวไม้พวกนี้มันจะยกยอดนะครับยอดเขาเรียกว่าเง่าเขาเนี่ยจะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะเราก็จะต้องเพิ่มดินเข้าไปเรื่อยๆครับนั่นนะฮะเหตุผลที่ผมจะทำแบบนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลี้ยงน้ำกันผมเพื่อนๆไปดูครับ ครับผมเพื่อนๆถ้าจำในคลิปผมได้ก็2ต้นนี้นะครับที่ผมลงทำลงปลูกนะครับนะประมาณสักอายุสัก2เดือนได้แล้วนะครับ มาดูกันครับว่าลูกเขาต้นใหญ่ใบโตไหมนะครับนะเหมือนกันกับไอเขาเรียกว่าเลี้ยงบกไหมนี่ครับ นี่ฮะดูนะครับลูกรอบคนต้นนะอันนี้อายุประมาณสัก2เดือนนะครับไม้ต้นนี้ก็สูงนะครับเนี่ยผมนั่งย่อๆก็ท่วมหัวผมเหมือนกันนะครับ เนี่ย เวลาจังหวะเวลารดน้ำเพื่อนๆเห็นการแตกเขิบของดินไหมครับ นี่ฮะนี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลาเพื่อนๆจะชำเอาออกมาชำเนี่ยต้องทิ้งแช่น้ำทิ้งไว้สัก2วันนะครับนะเพราะว่าเนี่ยผมจะปล่อยให้แตกเขิบอย่างนี้แล้วผมก็จะถึงจะรดน้ำนะครับระยะเวลาก็ประมาณสัก5-7 วันนะครับเราก็จะไม่ต้องไปเขาเรียกว่ารดน้ำเช้าเย็นเหมือนเลี้ยงแห้งนะครับเลี้ยงดิน นะครับนะแบบนี้จะดีกว่านะครับนี่แล้วมาดู ผมจะบอกเสมอว่าเลี้ยงน้ำเนี่ยเหมาะกับไม้ที่เป็นไม้จำพวกปลายไหลมากๆนะครับนะมาเหมาะยังไงมาดูครับ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ไหลเขาออกมาอย่างนี้นะเพื่อนๆก็จับโน้มจับพันไปเลยครับและให้เขาอยู่ในลักษณะวงบ่อเดียวกันนะครับ กระถางนี้กระถาง25นิ้วนะครับนะ ก็จะมีเขาเรียกว่าน้องๆก็จะออกมาข้างนอกบ้างนะครับเราก็จับยัดเข้าไป นะเหมือนเดิมนะครับนะเนี่ย วิธีการของผมที่ผมตัดถ้าใครได้ดูคลิปว่า วิธีการตัดของผมเนี่ยถ้าเป็นไม้ปลายไหลนะครับนะผมจะตัดแค่ปลายไหลตัดแค่ปลายไหลปุ๊บแล้วให้แม่เขาช่วยเลี้ยงนะครับผมจะไม่เอาออกไปชำนะครับผมจะไม่เอาออกไปชำ แล้วปุ๋ยของผมเนี่ย ความจริงเนี่ยมันใช้ได้ทุกสูตรแหละครับปุ๋ยเคมีก็ใช้ได้แต่ผมจะใช้ปุ๋ยบัวสำหรับเลี้ยงน้ำอย่างเดียวนะครับปุ๋ยบัวนะครับผมจะใช้ปุ๋ยบัวเลี้ยงน้ำ ผมก็จะเอามาเขาเรียกว่า ปุ๋ยบัวเขาก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะครับเนาะผมก็จะเขาเรียก ทำให้เขาหักเป็น2เม็ดนึงอ่ะก็คือผมใช้1เดือนเม็ดละครั้งเดือนละเม็ดนะครับก็จะกดไปอย่างนี้แล้วก็เอาปุ๋ยยัดเข้าไปเลยแค่นั้นนะครับง่ายไหมครับสำหรับการบำรุงปุ๋ย ครับนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไม้ที่เป็นหน่ออีกต้นละกันอันนี้ก็เป็น ซื้อมาในนามลูกระยำนะครับไม่รู้จะว่าจะระยำสมชื่อจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับหน้ายังไม่ออกสักต้นเลยนะครับนะหน้ายังไม่ออกสักต้นสอบถาม เจ้าของเข้าไป จะเห็นเพื่อนๆเขาสอบถามหลายคนก็ประมาณสักเดี๋ยว6 เดือนมั่งเดี๋ยว9 เดือนมั่งไอเจ้าต้นนี้นี่4 เดือนแล้วครับ4 เดือนแล้วจะหมูจะจ่ายังไงเดี๋ยวก็ น่าจะโดนแล้วครับผมว่านะ <laughs> อันนี้ครับไม้หน่อนะครับอันนี้ก็เป็น Midnight นะเพื่อนๆนะ Midnight ก็ผมก็เอามาเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงน้ำดีอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าอยู่ในร่มนะผมไม่ชำเลยครับผมแยกออกจากแม่มาปั๊บผมปักลงไปเลยผมปักออกลงไปเลยนะครับ ผมปักลงไปในดินอย่างนี้เลยครับไม่ได้เอาไปชำ ไม่ได้เอาไปชำใส่กระถางหรืออะไรเลย ผมแยกลูกเข้ามาผมก็มาเสียบลงเลยครับติดนะครับ colocasia ขอแค่มีน้ำเยอะๆเขาไม่เหี่ยวนะครับเขาไม่เหี่ยว อย่าง เขาจะชอบน้ำเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้ว colocasia เนี่ย ไม้ตัดสดเนี่ย ผมเนี่ยสามารถตัดสดเอาไว้ขายเพื่อนๆโดยที่ใบเขาไม่เหี่ยวนะครับ 3-4 วันนะครับนะ 3-4 วันนะครับขายได้เรื่อยๆเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็น Midnight ของเราเนาะอันนี้ก็เป็น บิกินี่ครับไม้หน่อก็เลี้ยงได้นะครับเนาะไม่ใช่อันนี้เป็น Tea Party Tea Party ก็จะเป็นไม้บอลถ้วยอีกหนึ่งตัวแล้วกัน อันนี้ก็เป็น Sapphire นะครับนะ Black Sapphire เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับที่ผมตัดเลี้ยงน้ำนะครับแต่ผมตัดเขาเรียกว่าตัดเฉพาะปลายไหลแล้วปล่อยให้ เส้นไหลของเขาหรือ runner นะครับนะให้แม่ช่วยเลี้ยงเป็นยังไงจะให้เพื่อนๆไปดูครับไปครับ นะ เพื่อนๆดูครับ ลูกดกไหมครับ ลูกดกมากนะครับนะลูกดกมากเลยเนี่ยไอ้บ่อนี้ก็ประมาณสักมันเป็นบ่อ60 เซนครับบ่อนี้60 เซนนะครับนะนี่ฮะดูครับ ดูครับนี่ฮะนี่ครับปล่อยให้เลี้ยงอย่างนี้ครับลูกเขาจะดกนะครับนะ ลูกเขาจะดก ดกมากๆเลยแต่วิธีการตัดที่ผมบอกดีกว่าเอาไปชำนะครับนะดีกว่าตัดเอาไปแยกชำนะครับนะแบบนี้ก็จะให้ลูกดกนะครับนะจะให้ลูกดกแล้วเราก็ไม่ได้เสียเวลาเอาไปเขาเรียกว่าแยกตัดข้อตาไหลนะครับนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเลี้ยงน้ำมันเหมาะกับทุกไม้มันเลี้ยงได้กับทุกไม้แหละครับแต่ผมว่า ไม้ที่ถ้าเราเร่งทำจำนวนเนี่ยไม้พวกที่เป็น ไม้ปลายไหลเนี่ย ที่มี runner ที่มีไหลเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะครับ นะครับกับการเลี้ยงน้ำนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้ครับ กับการเลี้ยงน้ำของเรานะครับของสวนเรา ก็จะมีประมาณนี้หลังจากห่างหายนะครับนะไปพักใหญ่ๆเลยครับไม่ได้ลงคลิปนะครับก็เหมือนเดิมครับฝากพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใครมีข้อสงสัยข้อมูลการสงสัยเกี่ยวกับไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างหรือ colocasia อะโลคาเซียอะไรก็ช่างนะครับนะก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับหรือใครอยากได้ไม้ก็ติดต่อสอบถามได้เหมือนกันนะครับนะ ครับก่อนก็ฝากพี่เพื่อนด้วยครับสวัสดีครับ